พี่สีน้ำกับอับดุลน่ะเป็นซอมบี้ไปแล้ว
วัคซีนเสร็จยัง
ต้องใช้อย่างระมัดระวัง
งั้นเราคิดแผนออกแล้ว
ซอมบี้ตัวใหญ่มาก
ตู้มันตู้
ทำวัคซีนให้พี่สีน้ำดีกว่า
รอดอยู่คนเดียวเฉย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนหายไปไหนอะแล้วซอมบี้อยู่ไหนอับดุลสนิ ฮะ เห็นอะไรแวบๆอะ เห็นอะไรแวบๆอีกแล้วอะ เฮ้ย เห็นอะไรอะ อะอะไรอะ เฮ้ยก่อนนายเป็นซอมบี้เหรอ โอ้ยอับดุลนายก็เป็นซอมบี้เหรอ ทุกคนเป็นซอมบี้หมดแล้ว ทุกคนนะทุกคนไปไหน ไปไหนไป พี่ดาก้ามานี่เฮ้ยซันนี่ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะพี่กอนเป็นคุณ ฮะ ไม่น่านะมันเร็วๆไม่น่านะไม่เชื่อใช่ไหม
ว้าวว้าวว้าว
ฮะ
มาเหยียบทำไมเนี่ยใช้เรื่องไหมเนี่ย เฮ้ยดาก้าลบ ดาก้าหลบไปอยู่ไปก็เกะกะเปล่าๆ
ใช่พี่ดาก้ามานี่ โอเคได้
เข้ามา เจอกันอีกแล้วนะอาจารย์ขอยืมท่ามาใช้หน่อยแล้วกัน ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
สายดำอย่างเท่อะ
ก่อนดูไม่น่าจะไหวแล้วอ่ะเราไปกันเถอะ
อืมนั่นน่ะดิ
ไปไป ไปทางนี้
อ้าวไปไหนกับช่วยกันก่อน
เฮ้ย สนี่ไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังวิ่งกับเราอยู่เลย
เอ้าพี่ดาก้าหายไปไหนอะเมื่อกี้ยังวิ่งด้วยกันอยู่เลยอะ
โชคดีนะเนี่ยที่กัดไม่โดนที่กัดไม่โดน ซอมบี้พวกนี้ขอให้พระลงโทษพวกแกเองนะ
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
โอเคงั้นทำเสร็จแล้วแล้วใครจะเป็นคนฉีดใส่ซอมบี้อ่ะ
ไม่ต้องฉีดหรอก ยิงเลย
เฮ้ยเฮ้ย เอามาจากไหนเนี่ย
เราพกมาจากบ้านเราเตรียมมาสองดอกนะเผื่อเรายิงพลาดดอกนึง
โหพร้อมมากบ้านเป็นนายพรานเหรอ คราวนี้ซอมบี้เสร็จแน่
ปะไปกัน
เฮ้ยหลุดมาได้ไงเนี่ย
นั่นสิ
เฮ้ยแต่ว่าสีผมไม่เหมือนเดิมนะ
แต่ว่าชุดเดียวกันนะ หรือว่าการพัน
ไม่ใช่เวลาถามวะเนี่ยหนีเถอะ เฮ้ย ทำไมอับดุลเป็นซอมบี้อ่ะอย่าเพิ่งหามาไป ทำไมพวกผู้ชายถึงปล่อยให้ซอมบี้หลุดออกมา
แล้วทำไมอับดุลเป็นซอมบี้ได้เนี่ย
แล้วคนอื่นจะเป็นด้วยไหมเนี่ย
แล้วเราจะถูกซอมบี้กัดไหมเนี่ย
เป็นซอมบี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ซอมบี้ครับ โอ้ยถีบทำไมเนี่ย
อ้าวไม่ได้เป็นซอมบี้เหรอ
ขอโทษนะตกใจไปหน่อย
โอเคให้อภัย
โอ้
ดีนะที่เราไม่โดนอ่ะ
งั้นสรุปว่าพี่สีน้ำกับอับดุลน่ะเป็นซอมบี้ไปแล้วส่วนพี่กรณ์น่ะเห็นว่าโดนเขมือบไปแล้วนี่
แต่พี่กรณ์เขารอดแน่นอนครับเพราะเขาโดนเขมือบไปสามครั้งแล้วเขายังรอดครั้งที่สี่เขาก็ต้องรอดครับ
ตอนแรกอะเราทำมาเผื่อดอกนึงแต่ตอนนี้มันพอดีกับจำนวนซอมบี้เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อย่างระมัดระวัง
โอเคงั้นเราคิดแผนออกแล้ว แผนของเราก็คือให้ซันนี่เป็นเหยื่อล่อซอมบี้แล้วเมื่อซอมบี้ปรากฏตัวออกมาก็ให้แก้มกับดาก้าอ้อมไปข้างหลังเพื่อปิดตาซอมบี้เมื่อซอมบี้โดนปิดตาซอมบี้ก็จะมองไม่เห็นเราก็สามารถยิงวัคซีนใส่ซอมบี้ได้ง่ายขึ้นเหมือนเป้านิ่ง
ซอมบี้อยู่ไหนเนี่ยกลัวจนจะฉี่ราดแล้วเนี่ย
อุ้ยซอมบี้มาแล้ว
เฮ้ยเทียบดุลสภาพ
เอ้าแล้วซอมบี้อีกตัวหนึ่งหายไปไหนอ่ะ
เอ้าพี่ขวัญ
อ้าวขวัญ
ยังไงดีล่ะทีนี้
แย่แล้ว ช่วยซันนี่ก่อนก็แล้วกัน
วัคซีนเสร็จยัง
นี่ไงนี่ไง
รอแหละจัดการดิ เอาก็ไปช่วยก่อน
ขวัญยิงเลย ผิดคน
ใช้อะไรเล็งเนี่ย
ยังไม่ตายอีกเหรอ
ก็หนีซอมบี้มาอยู่นู่นอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย แล้วเราจะเอายังไงต่อดีอะ
ลุยเลยอ้า
I've got a rebel soul. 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 Oh, just get down with it, down with it, down with it, just get down. I ain't no
ตอนนี้ช่วยด้วย
that you can chain with a ring.
Action.
ไม่เชื่อใช่ไหม
อะไรโดนเอื้อเอื้อเอื้อ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอ่าอ่า โอ้โอ้
ดาก้าหนีไปอยู่ไปมีแต่เกะกะอยู่ไปมีแต่เกะกะ เข้ามาไอ้เฮ้ย เออด้านซ้าย ขอยืมใช้ หมัดแรก เฮ้ย
โอ้ โห มรใช่กัน แล้วว่าก่อนช่วยอะไรขอโทษครับแล้วว่าก่อนช่วยเราอะไรไม่ได้เหรอขอโทษครับ แล้วว่าก่อนช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วแหละ แล้วว่าก่อนช่วยอะไรเราไม่ได้แล้วแหละ
ร้อนมาก
ส่วนพี่กรณ์อ่ะ ได้เห็นว่าได้เห็น
ตอนแรกอะเราทำมาเผื่อดอกเนี่ย
เฮ้ย
ลืม
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย